ปลาช่อนย่างเด้อพี่น้องเด้อ ปลาช่อนย่างแห้งๆจะมาแกงวุ้นเส้นเด้อแกงวุ้นเส้นใส่ปลา ขอย่างเด้อพี่น้องเด้อ ข้างน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ตำพริกตำกระเทียมลงไปเด้อพี่น้องเด้อใส่เลยพี่น้องเด้อ ใส่ลูกโดดไปพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ตำพริกตำกระเทียม ตำหอมลงไปเด้อพี่น้องนะต้มไปเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องปลาขอย่างเด้อพี่น้องเอ้ยปลาขอย่าง เอาลงเลยพี่น้องเอ้ยลงเลยต้มไปเลยพี่น้อง ต้มข้าวเปื่อยเด้อพี่น้องเด้อ ต้มให้ข้าวเปื่อย โอ้หอมๆเลยพี่น้องเอ้ยปลาช่อนย่างพี่น้อง เดี๋ยวรอเขาเดือดเด้อพี่น้องเด้อพี่ว่าจะปรุงกันเด้อพี่น้องเด้อ ผงนัวลงไปพี่น้อง ผงนัวเด้อ น้ำปลาพี่น้อง น้ำปลาสักหน่อยพี่น้อง เด้อ ตามด้วย ตามด้วยน้ำปลาร้าเด้อพี่น้องเด้อขาดไม่ได้พี่น้อง น้ำปลาร้าเด้อพี่น้องเด้อน้ำปลาร้า โอ้หอมๆเลยพี่น้องเด้อ เดือดแล้วที่นี่ก็วุ้นเส้นเด้อพี่น้องเด้อวุ้นเส้นลงไปเด้อพี่น้อง วุ้นเส้นลงไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดือดปลาสุกแล้ววุ้นเส้นลงเด้อพี่น้องเด้อ แกงวุ้นเส้นใส่ปลาขอพี่น้อง ไปให้ย่างพี่น้อง อืมหอมๆเลยพี่น้องเลย ควันขโมงช่วงเฉงเลยพี่น้อง หอม เสร็จไปแล้วที่นี่พี่น้องเอ้ยใบหอมเด้อพี่น้องเด้อ ใบหอมใบนางตู่พี่น้องลงไปเลยพี่น้อง โอ้ หอมๆเลยพี่น้องเอ้ย หอมๆเลยบัดเทอนี่ แกงวุ้นเส้นใส่ปลา ขอย่างพี่น้องปลาช่อนย่างพี่น้องโอ้ยหอมๆเลย ใส่โอ้หอมๆเลยพี่น้องเอ้ย อืม หอมๆเลยพี่น้องเอ้ย น่าทานไหมจ๊ะพี่น้องเอ้ยพี่น้อง โอ้พี่น้อง แซ่บๆหอมๆเลยพี่น้องเอ้ย หอมๆเลยพี่น้องเอ้ย ปลาช่อนย่างพี่น้อง แกงใส่กระบุนเส้นเด้อพี่น้องเด้อต้องแซ่บเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเด้อพี่น้องเอ้ย อืม โอ้พี่น้อง สุกแล้วก็ตักเสิร์ฟ แกงวุ้นเส้นใส่ปลาย่างเด้อพี่น้องเอ้ย ปลาช่อนย่างเด้อพี่น้องเด้อ โอ้น่ากินเนาะพี่น้องเนาะแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อืมเมียงมัน แซ่บๆเลยพี่น้องเด้อ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้พี่อ้วนนะครับเนาะไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ยรับรองด้วยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ ท่านที่เข้ามารับชมก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ วันนี้ได้ แกงเส้นร่อนเด้อใส่ปลาย่างพี่น้องเอ้ย ใส่ปลาช่อนย่างพี่น้องแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เส้นร่อนน่ากินเด้อพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าพี่น้อง มาเด้อทางไก่ทางไก่ข้าวเหนียวพี่น้องมามามา ทางไก่ทางไก่มาน้ำพี่อ้วนข้าวเหนียวเลยพี่น้อง แซ่บๆน้ำกัน อืมพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำบักหลายก็แห้งพี่น้องเอ้ยเสร็จแล้วมันนั่นอืม อืมจับ พี่น้อง อืม เส้นร่อนพี่น้อง อืมมัน ใส่แมงลักพี่น้องหอมๆเลยพี่น้อง อืม อืมแซ่บเลยพี่น้องเลย แกงแบบบานๆเลยพี่น้องเด้อแซ่บ อืม โอ้ จำนัวดีแซ่บพี่น้องเลยแซ่บ อืม อืมพี่น้อง ปลา เปื่อยๆเลยพี่น้องเลย อืม จ้างพี่น้อง อืม กำลังดีเลย เครื่องนุ่มๆ พี่น้องเลย อืม พี่น้อง วุ้นเส้น ร้อนพี่น้องร้อน อืม อืมพี่น้องเลย สมัยเมื่อก่อนเนี่ย ผู้เฒ่าย่างย่างดีๆมาแกงกินเนาะพี่น้องเนาะ แกงไม่ถึงแซ่บคัก อืม สุดยอดสุดยอดพี่น้องครับ แซ่บนัวแซ่บนัว อืมนี่ลูกโดดพร้อมพี่น้องเลย ลูกโดดลงไป อืมสุดยอด พี่น้องเลย โอ้แซ่บแซ่บพี่น้อง อาหารบ้านๆเดี๋ยวพี่น้องเลยอืม พี่น้อง เนื้อปลา อืม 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 น้องเลย อืมลูกโดด เดี๋ยวลูกโดดเข้าไปจวดเลยพี่น้องเลย อืมเนื้อปลา เนื้อปลาขอ อืม เนื้อปลานิ่มๆเลยพี่น้องเลย อืม ลองเบิ่ง
ทำให้ดอกบัวบานได้ จะหาขอดอกนึง
สุดยอดเลยพี่น้องเลย อืม น้ำนัวมากเลยพี่น้องเลย อืม ดึงก้างเราดีเด้อพี่น้องเด้อ นุ่มๆน่ะกินง่ายพี่น้อง อืม อืม เนื้อเขาอีพุยพี่น้องเลย แต่ว่าก็มีก้างข้างๆดึงออกเด้อพี่น้องเด้อ จับ อืม อืม โอ้เจอลูกโดดพี่น้องเลย ตรวจเลย ตรวจจัดเลยพี่น้องเลย อืม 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 โอ้เจอลูกโดดเข้าไปเผ็ดจดเลยพี่น้องเลย โอ้แซ่บ โอ้โอ้เมนูแกงวุ้นเส้นใส่ปลาย่างพี่น้องแซ่บๆเลยพี่น้องเลย พี่วันกินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องท่านด้วยครับลาละครับอย่าเจ็บอย่าจนเด้อลำลำเลยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะสวัสดีครับผม